สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของลูกหมีกันอีกแล้วนะคะ เย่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 สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนก็ตามหัวข้อคลิปอย่างที่ทุกคนเห็นกันเลยนะคะ เราก็จะมารีวิวเซรั่มในตำนานนะคะ ทุกคนที่ช่วยในเรื่องของลดรอยดำนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นอะไรไปไม่ได้นะคะ นอกจากน้องคนนี้เลยค่ะทาดา Eucerin นะคะ Spotless Brightening Booster Serum นั่นเองค่ะ ก็คือเป็นสูตรใหม่ค่ะทุกคนจริงๆแล้วก่อนหน้านี้นะคะ ลูกหมีก็เคยใช้สูตรเก่าของเขานะคะ ซึ่งสูตรเก่าของเขาเนี่ยก็คือจะหน้าตาประมาณนี้ค่ะนี่เลยนะคะ จะบอกว่าเดชะบุญมากค่ะทุกคนคือเราเนี่ยได้ไปหาขุดคุยในบ้านมาแล้วค่ะแล้วก็ได้เจอว่าเอ้ยเรายังมีน้องเขาอยู่นะคะ ก็เลยนำมาให้ทุกคนได้ดูความต่างกันได้ระหว่างสูตรเก่าแล้วก็สูตรใหม่ของเขานั่นเองค่ะ แล้วก็ product ในไลน์นี้นะคะ อีกตัวหนึ่งที่ลูกหมีชอบก็คือน้องคนนี้เลยค่ะสำหรับ Spot Corrector ของเขานะคะ ซึ่งน้องคนนี้ค่ะเขาจะเอาไว้แต้มแบบเฉพาะจุดพวกรอยดำเฉพาะจุดต่างๆนะคะ อันนี้ก็ใช้อยู่แล้วแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่นั่นเองค่ะ ส่วนตัวลูกหมีนะคะค่อนข้างชอบ product ในไลน์นี้เขาอยู่แล้วค่ะทุกคนเนื่องจากว่าเขาเนี่ยใช้ลดรอยดำนะคะได้จริงนะคะ คือเห็นผลได้จริงเนาะแต่ว่าสูตรเก่าของเขาเนี่ยลูกหมีอาจจะมีปัญหาในเรื่องของ packaging เขานิดหน่อยนะคะ แล้วก็พอได้รู้ว่าเขาเนี่ยได้พัฒนาสูตรนะคะ ออกมาเป็นสูตรใหม่นะคะ ที่มี packaging ที่ดูน่าใช้แล้วก็ทันสมัยกว่าเดิมมากๆนะคะ ทุกคนเราก็ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นมากๆ ซึ่งวันนี้นะคะลูกหมีก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะว่าระหว่างสูตรเก่ากับสูตรใหม่เนี่ยเขาได้พัฒนาสูตรขึ้นมา มีอะไรที่แตกต่างกันไปนะคะ แล้วก็จะมาแชร์ในความรู้สึกส่วนตัวด้วยค่ะว่าหลังจากที่เราได้ใช้น้องเขาไปแล้วเนี่ยเรารู้สึกอะไรยังไงกันบ้างนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูกันนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมกด subscribe ช่องของลูกหมีไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่องเราเป็นครั้งแรกนะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครที่กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะเผื่อครั้งหน้าลูกหมีลงคลิปวิดีโออะไรจะได้ไม่พลาดกันนะคะ ทุกคนอ่ะโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับน้องเขากันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนงั้นเดี๋ยวเรามาดูถึงความต่างระหว่างสูตรเก่ากับสูตรใหม่กันนะคะ ก็จะมาเริ่มต้นด้วยตัวแพคเกจิ้งกันก่อนเลยค่ะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เรามองเห็นจากภายนอกเป็นอันดับแรกเลยนะคะสำหรับแพคเกจิ้งสูตรเก่าของเขานะคะ ก็จะหน้าตาแบบนี้ค่ะทุกคนก็จะมีความเป็นแบบพลาสติกพลาสติกนะคะ ขวดจะมีความอ้วนแล้วก็จะดูสั้นมากกว่าสูตรใหม่ค่ะทุกคนซึ่งสูตรใหม่นะคะ ก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะ ดูสวยและทันสมัยแล้วก็ดูน่าใช้กว่าสูตรเก่ามากๆเลยใช่ไหมคะในสูตรเก่านะคะ หลายๆคนเนี่ยลูกหมีเห็นว่าที่พบเจอปัญหากันก็คือจะในเรื่องของการบีบเซรั่มไม่ออกนั่นเองใช่ไหมคะอย่างส่วนตัวลูกหมีนะคะ ก็พบเจอปัญหานี้เป็นบางครั้งเหมือนกันค่ะทุกคนเนื่องจากว่าพอมันมีสองหัวใช่ไหมคะบางทีเราบีบออกมาฝั่งนึงมันอาจจะออกแค่ฝั่งเดียวเซรั่มอีกฝั่งนึงไม่ออกบ้างอะไรแบบนี้เนาะฝั่งนึงนะคะก็จะเป็นเนื้อแบบสีใสๆนะคะ ส่วนอีกฝั่งนึงก็จะเป็นสีขาวขุ่นๆนั่นเองค่ะแล้วก็เวลาที่เราบีบออกมาแล้วนะคะ เราก็จะต้องมีการผสมเจ้าตัวเซรั่มเขากันก่อนค่ะทุกคนก่อนที่เราจะทาไปที่หน้าของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งสูตรใหม่นะคะเขาก็ได้พัฒนาในเรื่องของแพคเกจิ้งขึ้นมาอย่างที่บอกไปให้สวยดูน่าใช้แล้วก็ทันสมัยมากขึ้นนะคะ แล้วก็เรื่องของการใช้งานก็ง่ายขึ้นเช่นกันค่ะทุกคน ซึ่งเขาทำออกมาเป็นแบบหัวปั๊มหัวเดียวค่ะนี่เลยนะคะ เวลาบีบออกมาเนี่ยก็จะได้หมดปัญหาในเรื่องของการบีบเซรั่มไม่ขึ้นต่างๆเนาะแล้วก็เวลาใช้นะคะ ลูกหมีก็แนะนำให้เขย่าน้องเขานิดนึงค่ะทุกคนแล้วก็บีบเซรั่มออกมานะคะ ซึ่งเซรั่มด้านในเขาก็จะมีสีขาวขุ่นๆแบบนี้นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นในเรื่องของประสิทธิภาพแล้วก็การบำรุงต่างๆนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าสูตรใหม่นี้นะคะ ได้มีการพัฒนาปรับปรุงนะคะ ให้มันดีกว่าเดิมค่ะทุกคนจะลดจุดด่างดำได้ดีกว่าเดิมนะคะแล้วก็เห็นผลได้ดีกว่าเดิมนั่นเองค่ะ เนื่องจากว่าเขามีเทคโนโลยีนะคะที่ชื่อว่า Micro Target นั่นเองค่ะ ซึ่งเทคโนโลยีนี้นะคะ เขาก็จะช่วยทำให้สารบำรุงต่างๆนะคะ ซึมเข้าสู่ผิวของเราได้ตรงจุดค่ะทุกคนแล้วก็ได้ประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะเขาก็ยังมีสารบำรุงที่ชื่อว่าไทอามิดอลค่ะ เรียกได้ว่าเป็นพระเอกหลักของขวดนี้ก็ว่าได้นะคะ ซึ่งสูตรเก่าก็มีค่ะทุกคน แต่ว่าสูตรใหม่นะคะ เขาได้พัฒนาให้ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะทุกคน ก็จะช่วยลดเลือนพวกรอยจุดด่างดำจากฝ้าแดดที่หนาลึกนะคะ หรือว่าลดพวกปัญหาที่เกิดจากต้นตอในเรื่องของจุดด่างดำนั่นเองค่ะ ได้ดีถึง สิบ เท่าเลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังไม่ทำให้ผิวของเรานะคะ ไวต่อการเกิดจุดด่างดำด้วย และก็ลดปัญหาในเรื่องของการเกิดซ้ำซากได้ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ เขาก็ยังมีไฮยาลูรอนที่มีโมเลกุลเล็กกว่าเดิมถึง สี่สิบ เท่าเลยนะคะ ทุกคนก็จะช่วยทำให้ซึมเข้าสู่ผิวของเราได้ดีกว่าเดิมนั่นเองค่ะ ซึ่งไฮยาลูรอนนะคะ เขาก็จะช่วยทำให้ผิวของเรานะคะ ดูชุ่มชื้น ดูอิ่มฟู อิ่มน้ำนะคะ แล้วก็ดูเรียบเนียนนั่นเองค่ะและก็ขาดไม่ได้อีกตัวนะคะ ทุกคนก็คือลิโคชาโคเอนั่นเองค่ะ ก็จะช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบของผิวได้ด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องของเนื้อเซรั่มนะคะ ทุกคนจะบอกว่าสูตรใหม่เนี่ยลูกหมีว่าเขาพัฒนาได้ดีกว่าเดิมมากๆเลยนะคะ เนื้อเซรั่มของเขาบางเบาซึมไวกว่าเดิมค่ะทุกคนแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะคะ อย่างส่วนตัวลูกหมีลูกหมีก็จะบีบหนึ่งปั๊มสำหรับทาหน้านะคะ แล้วก็อีกหนึ่งปั๊มสำหรับทาคอนั่นเองค่ะ ทุกคนก็ใช้บำรุงได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นเลยนะคะ ตอนเช้าก็ทาก่อนแล้วก็สามารถแต่งหน้าต่อได้เลยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ แล้วก็ส่วนกลางคืนก็ใช้บำรุงตามปกติเลยค่ะ จะบอกว่าน้องคนนี้นะคะ เขาจะมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นิดนึงนะคะทุกคนแต่ว่าไม่ได้มีผลต่อการระคายเคืองอะไรค่ะ เนื่องจากว่าเขาใส่มาในปริมาณที่น้อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะบอกว่าเซรั่มของเขานะคะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะคะทุกคน อย่างส่วนตัวลูกหมีนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามกันในเพจก็จะรู้ว่าเราเคยรีวิวน้องเขาไปใช่ไหมคะทุกคน จะบอกว่าเราใช้แล้วก็ชอบน้องเขามากๆจริงๆนะคะ ซึ่งเรายกให้เป็นเซรั่มที่ช่วยในเรื่องของลดรอยดำรอยฝ้ารอยกระได้ดีมากๆเลยค่ะทุกคน ปีที่แล้วนะคะ คือเราก็ได้ลองใช้อะไรมาหลายอย่างใช่ไหมคะ แต่ว่าสุดท้ายท้ายที่สุดเราก็จะกลับมาซบน้องคนนี้เขาตลอดเลยค่ะทุกคน ซึ่งเดี๋ยวลูกหมีจะขึ้นภาพให้ดูแล้วกันนะคะ ว่าหลังจากที่ลูกหมีได้ใช้ Spotless Booster Serum ไปประมาณ เจ็ด วันนะคะ รอยกระของลูกหมีเนี่ยมันจางลงค่ะทุกคนแล้วถ้าเกิดว่าเราใช้ไปในระยะยาวเราก็คิดว่ามันน่าจะจางลงได้มากกว่านี้มากๆเลยค่ะทุกคนอ่ะพอลูกหมีใช้ใช่ไหมคะก็คือเห็นผลได้จริงเนาะคนข้างๆค่ะก็คือพี่เป้งก็คือแฟนของลูกหมีนั่นเองนะคะเขาก็ได้เห็นว่าเอ้ยทำไมถึงเราแบบว่ารอยมันจางลงได้จริง ซึ่งก่อนหน้านี้ส่วนตัวเขาเขาไม่เคยเชื่อเลยว่าจะมีเซรั่มอะไรที่มันสามารถลดพวกรอยดำจากฝ้าจากกระได้นะคะ ซึ่งพี่เป้งอ่ะเขาจะเป็นคนที่มีปัญหาในเรื่องของกระแล้วก็มีฝ้าด้วยนะคะทุกคนเนื่องจากว่าอายุเขาก็ค่อนข้างมากกว่าลูกหมีหลายปีพอสมควรใช่ไหมคะปัญหาฝ้ากระใช่ไหมคะมันก็จะตามมาจากอายุของเราด้วยส่วนหนึ่งนะคะทุกคนเนื่องจากว่าถ้าเกิดเราอ่ะไม่ปกป้องผิวของเราในวัยละอ่อนให้มันดีใช่ไหมคะเออนั่นแหละและเขาก็ได้เห็นผลจริงๆนะคะว่าฝ้าและกระของเขามันจางลงค่ะทุกคนตอนนี้ก็คือนางก็คือจุ๊บไปใช้แล้วนะคะซึ่งตอนนี้นะคะก็น่าจะเป็น skincare routine ของทางนางไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะโอเคค่ะทุกคนก็นี่แหละนะคะก็เป็นความรู้สึกส่วนตัวของลูกหมีนะคะหลังจากที่เราได้ใช้น้องเขาไปนะคะก็มาแชร์ให้ทุกคนฟังกันนะคะจะบอกว่าถ้าเกิดว่าใครนะคะที่สนใจนะคะมีปัญหาในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำอยู่นะคะแล้วก็อยากจะหาสกินแคร์ดีๆสักตัวนะคะซึ่งลูกหมีก็แนะนำเลยนะสำหรับ Eucerin Spotless Brightening Booster Serum ตัวนี้เลยค่ะทุกคนซึ่งจะบอกว่าปีที่แล้วคือเราใช้แล้วก็ชอบมากๆนะคะเรียกได้ว่าเป็นสกินแคร์ที่ต้องมีติดโต๊ะเครื่องแป้งไว้เลยก็ว่าได้นะคะทุกคนซึ่งสำหรับสูตรใหม่นี้นะคะเขาก็ราคา สองพันหนึ่งร้อย บาทเท่าเดิมนะคะเพิ่มเติมก็คือขวดที่ดูน่าใช้มากขึ้นและประสิทธิภาพที่ดีมากกว่าเดิมหลายๆหลายๆเท่านั่นเองค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะเดี๋ยวลูกหมีจะทิ้งรายละเอียดการสั่งซื้อไว้ให้ใน description box เพื่อนๆสามารถเลื่อนลงไปดูกันได้เลยนะคะเดี๋ยวลูกหมีอาจจะแปะลิงก์ไว้ให้เนาะจะได้แบบว่าง่ายต่อการไปช้อปปิ้งของเพื่อนๆนั่นเองค่ะจริงๆน้องก็มีวางขายทั่วไปเลยค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นวัตสันนะคะหรือว่าบูธเนาะแล้วก็จะมีที่ Lazada Shopee ด้วยนะคะสำหรับใครที่ไม่อยากแบบว่าไปซื้อที่หน้าร้านอยากกดในออนไลน์นะคะก็สามารถสั่งซื้อในออนไลน์ได้เช่นกันค่ะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะลูกหมีก็หวังว่าคลิปของลูกหมีจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนั่นเองเนาะจะได้แบบว่าช่วยในการประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆได้อีกแรงหนึ่งนั่นเองนะคะก็หวังว่ารีวิวของเราจะช่วยได้ละกันนะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะลูกหมีก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ขอฝากติดตามกันไว้ด้วยนะคะทุกคนวันนี้ก็ไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย